สวัสดีค่ะวันนี้พบกับชมพู่ เอส ซี อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะชมพู่มากับรถขวัญใจวัยรุ่นเลยนะคะ คือเจ้า Toyota Revo เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี กับเครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซีนะคะคันนี้นะคะพิเศษมากๆเลยเพราะว่าใส่คอกมาใหม่ให้พร้อมแล้ว เอาใจสายบรรทุกเลยนะคะ เสริมแหนบมาให้พร้อมเพลาลอยให้พร้อมอีกด้วยนะคะ กับยาง เอ็กซ์ ซี ดี ยางบรรทุกเลยนะคะ บรรทุก ห้า ตันได้แบบสบายๆเลยนั่นเองนะคะ กับใช้เงินออกรถเพียงแค่ เก้าสิบ บาทเท่านั้น ได้โปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันอีกด้วยนะคะ กับราคารถอยู่แค่เพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ยังมีส่วนลดโปรโมชั่นอีกมากมายเลย ลูกค้าอยู่ที่ไหนก็ออกรถกับชมพู่ได้ ใครนะคะที่อยากหารถไว้ใช้งานสักคันหนึ่ง แต่อยากทำเรื่องง่ายๆ อยากทำเรื่องแบบง่ายๆ เอกสารไม่ยุ่งยากต้องคิดถึงชมพู่แล้วนะคะ หรือใครนะคะอยากเข้ามาดูรถเข้ามาได้เลยค่ะที่โชว์รูมรถมือสอง เอส ซี ยุทธค่ะของเรานั่นเองค่ะ ตั้งอยู่ที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองค่ะหรือโทรหาชมพู่ก็ได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม สี่ สาม สาม ค่ะ